แม่พอเอาความจริงมาแฉก็ถึงกับรับกันไม่ได้นะครับล่าสุดมีหนุ่มจีนถูกเชิญออกจากกัมพูชาเป็นการด่วนเนื่องจากแกดันไปแฉว่าแกจะต้องเสียค่าตง100 ดอลลาร์ให้กับเจ้าหน้าที่ตม.กัมพูชาในการเข้าประเทศกัมพูชา ซึ่งหลังจากที่แกแชร์เรื่องนี้แน่นอนรัฐบาลกัมพูชาออกมาบอกทันทีว่ามันไม่เป็นความจริงเรื่องนี้มันเป็นข่าวปลอมและไล่คนจีนคนนี้ออกจากประเทศในทันทีอีหยังวะ ก็กลับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังดิ้นกันพล่านเลยนะครับเนื่องจากมันมีคนจีนคนหนึ่งเนี่ยแกดันเอาเรื่องไม่ดีภายในประเทศของเขาไปแฉในโปรแกรม WeChat ซะอย่างนั้นคือต้องขอเท้าความเอาไว้นิดนึงนะครับว่าเมื่อวันที่1มีนาคมที่ผ่านมามันมีหนุ่มจีนคนหนึ่งถูกรัฐบาลของกัมพูชาจับกุมข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะครับซึ่งเจ้าพนักงานเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของกัมพูชาเขานั่นแหละ โดยหลักฐานก็คือ มันดันมีการเปิดเผยว่าคนจีนคนนี้ดันเอาวิธีการเข้าประเทศกัมพูชาแบบไม่ค่อยจะโปร่งใสออกมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลเนื่องจากคนจีนคนนี้เขาดันไปถ่ายรูปเงินแบงค์100 ดอลลาร์คู่กับวีซ่าของกัมพูชาแล้วก็โพสต์ลงในแอป WeChat แล้วก็บอกลงในกลุ่มให้กับสมาชิกในกลุ่มได้รู้ว่านี่คือวิธีการเข้าประเทศกัมพูชาแบบผ่านฉลุยนั่นก็คือให้เราแนบเงินไว้แบบนี้แล้วก็ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ตม.นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาก็ผ่านด่านแบบฉลุยเลยนะเพียงแต่อย่างไรก็ตามสุดท้ายพอเรื่องนี้มันมีคนเอาไปแฉ เรื่องมันก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีคนจีนอีกหลายๆคนที่ออกมาใช้วิธีการนี้แล้วก็สามารถผ่านด่านแบบฉลุยฉุยฉายเช่นเดียวกันซึ่งนี่แหละมันเลยทำให้รัฐบาลกัมพูชาถึงกับอยู่กันไม่เป็นสุขได้รีบทำการจับกุมหนุ่มจีนคนนี้มาลงโทษในทันทีเบื้องต้นนะครับถูกแจ้งข้อหาว่าดูหมิ่นเจ้าพนักงานแล้วก็มีการชี้แจงออกข่าวใหญ่โตเลยนะครับว่าการที่จะเข้ามาประเทศกัมพูชาได้เนี่ยในความเป็นจริงแล้วไม่ต้องจ่ายเงินอะไรขนาดนั้นยังคงนโยบายเดิมก็คือจ่ายค่าผ่านทางคนละ30ดอลลาร์สหรัฐส่วน100ดอลลาร์สหรัฐอันนี้ไม่เป็นความจริง เพียงแต่ถ้าหากเราเข้าไปดูในข้อความที่หนุ่มคนนี้ได้โพสต์ลงใน WeChat ก็จะเห็นว่าวิธีการที่คนจีนจะใช้ในการผ่านตม.ของกัมพูชาเนี่ยก็คือจะใช้วิธีนี้กันหมดเลยนะครับทุกคนสามารถผ่านด่านกันได้อย่างฉลุยสุดท้ายนะครับคนจีนคนนี้ล่าสุดก็ได้ถูกไล่ออกจากประเทศกัมพูชาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยังไม่มีกำหนดว่าจะอนุญาตให้เขาเนี่ยเข้ามากัมพูชาอีกทีได้เมื่อไหร่ แต่ก่อนที่จะไล่เขาออกยังมีการบังคับให้หนุ่มคนนี้ยอมรับด้วยนะครับว่าเรื่องที่เขาทำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดเขาไม่เคยจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ตม.ของกัมพูชาและเช่นเดียวกันเจ้าหน้าที่ตม.ก็ไม่เคยรับเงินของเขา แม่ก็มีการบังคับให้หนุ่มจีนคนนี้ออกมาแก้ข่าวให้อีกต่างหาก ก็ตามสไตล์ของตำรวจเขมรเขานะครับ อะไรที่เป็นเรื่องจริง ก็จะบอกว่าเป็นเรื่องปลอม แต่อะไรที่เป็นเรื่องปลอมก็มักจะบอกว่าเป็นเรื่องจริง อันนี้ก็คงคอนเซปต์ Cambodia style แบบ 100% ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของพวกคนเขมรกันหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบเรื่องนี้ แต่ละคนเนี่ยเขาเข้ามาพิมพ์อะไรกันไว้บ้าง อยากจะบอกว่าแต่ละคอมเมนต์เนี่ยโอ้โหทำให้น้านี่ปวดหัวกันเลยทีเดียว คอมเมนต์แรกก็บอกว่าเอาจริงๆ ข่าวนี้คือข่าวจริงหรือข่าวปลอม เพราะทุกคนต่างก็รู้ว่าการที่จะเข้ามาในกัมพูชา ก็คือต้องจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ เขารู้กันมาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมถึงไม่ยอมรับความจริง ถ้าไม่ยอมรับความจริงแบบนี้แล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชาวต่างชาติเขารู้กันทั้งนั้นแหละว่าการที่จะเข้ามาในกัมพูชา นั้นง่ายมากๆ ก็คือแค่มีเงิน แล้วก็จ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเข้าใจว่ามีการจับกุมหนุ่มจีนคนนี้จริง ๆ แต่ทำไมถึงมีหลักฐานเฉพาะแค่ในกล้องของเขาทำไมถึงไม่กล้าเปิดกล้องวงจรปิด ว่าหนุ่มคนนี้ได้จ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่จริง ๆ หรือเปล่า เพื่อความยุติธรรมของทั้งสองฝ่าย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่รู้ว่าคนอื่นจะเจอแบบฉันหรือเปล่า แต่ฉันเคยเจอตอนที่ฉันมีปัญหากับเจ้าหน้าที่สนามบิน ของกัมพูชา เขาบอกว่าเขาอยากจะให้ฉันช่วยจ่ายค่ากาแฟ หรือว่าค่าก๋วยเตี๋ยวให้เขา เพื่อที่ให้ฉันนั้นได้กลับเข้ามาในประเทศ นี่คือประสบการณ์ตรงที่ฉันเคยเจอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการพูดเรื่องจริงในประเทศกัมพูชาถือเป็นเรื่องที่ผิด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมถึงไม่บอกให้มันครบถ้วนล่ะ ว่าค่าเข้าประเทศนั้น 30 ดอลลาร์ แต่ที่จ่ายเกินคือค่าน้ำและค่าอาหารของเจ้าหน้าที่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านั่นแหละคือเหตุผลที่ทำไมกัมพูชานั้น ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว เพราะเจ้าหน้าที่ตม.เรียกเก็บเงินที่มันเกินราคา และรัฐบาลก็เลือกที่จะปกปิดเรื่องนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่รู้นะว่าคนอื่นจะเจอแบบไหน แต่สำหรับผมขนาดผมเป็นคนกัมพูชาบินเข้าประเทศตัวเอง ยังโดนเจ้าหน้าที่บอกให้ช่วยจ่ายค่ากาแฟ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ใช่จะจบแค่จับหนุ่มจีนคนนี้ส่งออกนอกประเทศ ต้องมีการสืบสวนว่าเจ้าหน้าที่ที่เรียกรับเงินจากเขามีจริง ๆ หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดขึ้นจริง ๆ เจ้าหน้าที่คนนั้นจะต้องถูกไล่ออกจากงาน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแน่จริงทำไมไม่เอากล้องวงจรปิดของเจ้าหน้าที่ออกมาแฉ จะได้โปร่งใส คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือวิธีที่คนจีนใช้ในการเข้ามาที่กัมพูชา เพื่อที่จะทำอาชีพผิดกฎหมาย พวกเขาต้องการจะเข้ามาได้แบบ 100% คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเดี๋ยวนะ อ้างว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่จริง แต่ถ้าเราคิดดีๆ เขาก็สามารถเข้ามาในกัมพูชาได้แล้วสักระยะหนึ่งไม่ใช่เหรอ งั้นก็แสดงว่ามันเป็นเรื่องจริงนะสิ เพราะเขาสามารถเข้ามาได้แล้ว และรวมถึงคนจีนอีกหลายๆ คนก็สามารถเข้ากันมาได้ ถ้าเรื่องนี้มันไม่จริง เขาก็ไม่ควรที่จะเข้ามาได้แต่แรกถูกไหม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่ชาวต่างชาติออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ออกมาปฏิเสธอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือเรื่องจริงแบบ 100% ทุกคนรู้แต่รัฐบาลไม่รู้ ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคอมเมนต์ของคนเขมรก็แทบจะ 100% เลยนะจะเข้าใจเหมือนกันหมดว่า เรื่องนี้เนี่ยมันคือเรื่องจริง แล้วมันก็คือเรื่องจริงที่ทุกคนรู้กันมาแต่ช้านานแล้วนะครับแต่รัฐบาลกัมพูชานั่นแหละที่พยายามจะปกป้องตัวเองว่าเรื่องนี้มันไม่เป็นความจริงก็นี่แหละนะธรรมเนียมปฏิบัติของกัมพูชาเขาอะไรที่มันเป็นเรื่องจริงมักจะบอกว่ามันเป็นข่าวปลอม ขนาดก่อนหน้านี้สื่อเกาหลีใต้สื่ออินเดียสื่อไทยออกมาตีข่าวใหญ่โตเลยนะครับว่าที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยมันมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตั้งตัวเป็นคนใหญ่คนโตอยู่เต็มกัมพูชาเยอะแยะเต็มไปหมด เจ้าหน้าที่ของกัมพูชาก็มั่นหน้ามั่นโหนกดันออกมาบอกว่าข่าวที่รายงานนั้นมันเป็นข่าวปลอมซะอย่างนั้นนะครับแต่สุดท้ายเป็นไงล่ะหลังจากที่โดนทางประเทศไทยนั้นสั่งตัดอินเทอร์เน็ตตัดสัญญาณมือถือเนี่ยรัฐบาลกัมพูชาถึงกับอยู่กันไม่ได้เลยนะครับจำเป็นจะต้องรีบวิ่งแจ้นออกมาตามจับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันจ้าละวัน ซึ่งถึงแม้จะจับได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็เป็นการยืนยันได้ในทันทีว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาเนี่ยมันมีจริงๆมันไม่ใช่ข่าวมั่วเหมือนกับที่รัฐบาลกัมพูชาเคยออกมาชี้แจงไว้ แล้วเรื่องที่มันน่าหมั่นไส้ไปมากกว่านั้นนะครับคือหลังจากที่ทางประเทศไทยได้รับคำชมจากประเทศจีนแล้วก็สื่อต่างประเทศอีกหลายๆประเทศอีตาฮุนเซนเนี่ยดันออกมาบอกว่ามันไม่แฟร์เลยที่ประเทศไทยได้รับคำชมอยู่ประเทศเดียวกัมพูชาก็ช่วยเหลือในการจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนกันทำไมถึงไม่ชมกัมพูชากันบ้างโอ้โหแล้วพวกมะลึงไม่ตามจับกันตั้งแต่แรกแล้ววะ ทำไมจะต้องรอให้ประเทศไทยเนี่ยตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตตัดสัญญาณมือถือก่อนถ้าไม่ตัดนี่ก็ไม่รู้ว่าจะได้จับกันจริงๆจังๆหรือเปล่า แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับถึงแม้จะจับได้บ้างแต่ยังไงซะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กัมพูชามันก็ยังคงมีเยอะอยู่เนื่องจากพวกมันเนี่ยหนีออกจากบริเวณพื้นที่เดิมๆแล้วก็ไปตั้งอยู่ที่สถานที่ใหม่ๆซึ่งถ้าหากกัมพูชาอยากได้คำชมจริงๆเนี่ยก็ควรที่จะตามจับไอ้พวกนี้ให้มันสิ้นซากนะครับไม่ใช่ทำเป็นนิ่งเฉยเหมือนณปัจจุบันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ